สวัสดีครับผมช่างโยจอเทพนะครับจำหน่ายและติดตั้งจอ Android ติดรถยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับรถ Toyota Alphard สองสิบ นะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วลูกค้าเลือกเป็นสเปคเทพนะครับ ท็อปสุด RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก CPU แปด Core ยี่ห้อ ALPHA COUSTIC รุ่น GoldSERIES นะครับ แล้วก็ติดตั้งกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาภาพแบบ สาม มิตินะครับ control กล้องที่หน้าจอได้แบบนี้นะครับ พื้นที่รอบรถชัดเจนสวยงามทุกมุมมองนะครับ calibrate กล้องให้เนียนๆเลยนะครับ แล้วก็ภาพ สอง มิติกดปุ่มนี้นะครับ กล้องหน้า กล้องหลัง กล้องซ้าย กล้องขวา ปุ่มนี้ดูกล้องซ้ายและกล้องขวา แล้วก็พื้นที่รอบรถนะครับ ก็ระบบออโต้เข้าเกียร์ถอยขึ้นกล้องหลังพร้อมกับพื้นที่รอบรถนะครับ ออกจากเกียร์ถอยก็จะขึ้นกล้องหน้าให้ ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นมุมมองด้านซ้าย เปิดไฟเลี้ยวขวาขึ้นมุมมองด้านขวานะครับ แล้วก็ระบบความบันเทิงนะครับ YouTube Netflix ทางร้านลงให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะครับ แล้วก็มี Google Map นะครับ แผนที่นำทาง มาดูการประมวลผลเลยนะครับ ตัวนี้สเปคเทพนะครับ แรมสิบสองเนี่ย ประมวลผลไว้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ ก็แต่ปุ๊บติดปั๊บนะครับ รีวิวสดไม่มีตัดต่อนะครับ นี่ครับ
สิทธิพิเศษลูกค้าใหม่
แล้วก็รองรับปุ่ม control พวงมาลัยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนเพลงได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถสั่งเปิดกล้องที่พวงมาลัยได้ เปิดกล้องนะครับ กดปิดกล้องนะครับ ภาพคมชัดนะครับ ตัวนี้เป็นภาพ ทู เค นะครับ ก็คันนี้ติดตั้งจอเพดานเข้าไปด้วยนะครับ จอรุ่นนี้ก็สาสามารถส่งสัญญาณภาพไปที่จอเพดานได้นะครับ เป็นสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับทำให้ภาพคมชัดนะครับ อยากให้ดูจอเพดานด้วยนะครับ จอเพดานเป็น สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็สามารถใช้งานแผนที่ได้นะครับ Google Map สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ร้านสิทธิเจริญซาว แบบนี้นะครับ
ร้านสิทธิ มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยพหลโยธิน
ประมวลผลไวนะครับ
หกสิบสองทับสอง เข้าสู่ซอยแก่งกล้าว สาม แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพหลโยธินถนนหน้าบ้าน
ใช้งานสองแอปพร้อมกันนะครับ ดูแผนที่กับ YouTube แบบนี้นะครับ ต้องการปิดแอปใดแอปหนึ่งก็ปัดออกไปนะครับ งานติดตั้งเข้ารูปนะครับ หน้ากากตรงรุ่นปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพนะครับ มีประสบการณ์มีความชำนาญเฉพาะทางนะครับ งานถอดประกอบเรียบร้อยไม่มีแตกหักเสียหายแน่นอนนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ